สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องเพิ่มเติมกา เออเพิ่มเติมกับนี่ละไล่วันอย่างที่ทุกคนหูนะครับเมื่อนี้มาอุดรธานีครับพี่น้องมาพักใจพักกายพักสมองจักมือสองมือครับก่อนที่จะกลับไปรุยงานรุยการครับพี่น้อง มือนี้มาอย่างอาตีมือนี้มาศูนย์โตโยต้าพอดีบ้านได้จองรถไว้ รถอย่างอาตีรถไม่นี่ล่ะเพราะว่าสิซื้อไว้อุดรขั้นหนึ่งเพราะว่าอยู่อุดรเนี่ยมันไม่มีรถใช้รถที่ซื้อให้คุณพ่อเขาเก่าก็เออสิมาออกรถให้มันเป็นรถรถรถครอบครัวก็คือว่าทุกคนใช้ได้นะครับพี่น้องทุกคนใช้ได้คือว่าเอาไว้ให้พ่อใช้เอาไว้ให้นี่ล่ะว่ารุ่นนี่แหละพี่น้องเอาไว้ทางอุดรใส่ ย่ำอันแขกไปให้มากก็ได้ใส่นายตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยเดี๋ยวพ่อโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อนลืมเอาไปไว้โอน โอนจ่ายค่าอันนั้นที่ให้ตาพูดอะไรพี่ซีไปพูดพี่ซีรอเลยลูก
ไหนสวัสดีค่ะหรือยังคะ
เออ
กินน้ำก่อนเร็วค่ะ
ก็เลยว่าก็เลยว่าสีมานี่แหละพี่น้องเป็นมือสามวันดีมารับรถมือใหม่ไปแดงย่างดี ครับผมได้ครับมามามาเลยครับมาเลย
เอาเป็นกำลังใจให้นะน้อง
ขอบคุณมากครับ
วิกเนาะ ที่ดูเราในไลฟ์ แต่เป็นเรื่องครอบครัวเนาะ โอ้ยซันเจ้าคือผู้งามแท้
ไม่อะไรครับไม่อะไรครับ
สวยนะคะ มาดิตา
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเขาจะไปรับรถกันพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน มือมันดีเพราะว่าอันแล้วครั้งนี้ไม่ได้คุณพ่อไม่รู้นะว่าเรามาออกรถคุณพ่อตอนแรกจะคุณพ่อมาด้วยกลัวมันโปงไง
เซอร์ไพรส์ไง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เออเขาแล้วนะ
ตอนนี้ก็มากันสามสามสาวเดลิเวอรี่
ในสั่งที่มาใส่อยากกินน้ำบอกไปซื้อ สั่งมาด้วย
ครับผม ไอ้ต่างให้ลูกพ่อหน่อย
เอาตอนนี้จากเข้ามาโอเคน่ารักมากลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่เบิร์ดเอามาเดี๋ยวเราขอถ่ายรูปเราได้ไหม บอกเลยพี่ลองอีกแล้วหนึ่ง
ศูนย์แปดเก้าแปดครับ
ศูนย์แปดเก้าแปดสู้เหมือนเพื่อนนั่นเนี่ย
ครับศูนย์แปดเก้าแปดอุดรธานีครับ
รถไปคุณพ่อไปจ่ายตลาด เพราะว่าอยู่อุดรมันไม่มีหมองบอกไม่มีหมองขี่แล้วเพราะว่ารถคุณพ่อมันห่างมันเก่ารถมันเถ่าแห้งนะอยู่บ้านนะพี่น้อง รถคุณพ่อเถ่าแห้งแล้ว ได้ตารถสวยไหมคะ สวยไหมคะลูกบอยซีซีรถสวยไหมเนี่ยสีอะไรนี่ สีอะไรเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซียังสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ อะไรผีเสื้อโอ้ยให้เบิ้งรถไม่ได้ให้เบิ้งผีเสื้อ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำเอกสารข้างใน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้ดูให้ดูด้วย ไม่ไม่ ส่งไปข้าง มา ดังไหม
ใส่ได้นะ
มีน้ำไหม มีเลยครับ
มี
รถสวยไหมคะ รถใครอ่ะ รถคนปู่เหรอ ฮะ
สัญญา นั่งข้างๆรถค่ะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเอา
ครับ ครับ เบิดมือบ่
น้องผู้หญิงอยู่ในห้อง น้องน้องน่ารักจังเลย ไม่เห็นไม่เห็นใกล้ๆเลยค่ะ
คุณพี่กันเขาเปลี่ยนตุ๊กตาอยู่
อ๋อเป็นเห็นตุ๊กตา
ไม่ได้หมีมาหนึ่งตัวหนึ่งเหรอคะลูก
ใครเอาให้หนูอ่ะ มีใคร
หมีใครคะ
มีใครคะ
ทำไมหนูได้หมีหนึ่งตัวด้วยล่ะ
ยังสีเขียวโต
หมีหนู
คะ
มีหนู
หมีหนูเหรอคะ
หมีหนูค่ะ
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยลูกไหนมาให้ป้าแต่งโอ้ค่ะให้ป้าเลย
ก็คงจะเป็นป้าแล้วล่ะค่ะ
ก็เป็นป้าแหละเลิก เอาให้แม่ก็ได้เลิก อ่ะหนูถ่ายรูปหน่อยเร็วนาริตะ
ใบสั่งไหม
ไปถ่ายรูปหน่อยป้าถ่ายรูปหน่อยเร็วคนสวย ไปดูซิไหนหนูกอดหมีสิคะ
ถ่ายรูปกับหมีเลยค่ะ
เอาไม่เห็นหน้าหนูเลยเห็นแต่หน้าหมี
อ่ะเห็นหน้าก่อนนิดนึงอ่ะโผล่หน้านิดนึงหนึ่งสอง
โผล่หน้านิดนึงเร็ว เอาเห็นแต่หน้าหมีเลยอ่ะไม่เห็นหน้าหนู ทำไมน่ารักจัง ทำไมหนูได้หมีน่ารักจังเลยลูก ใครเอาหมีให้หนู
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายคนสวย บ๊ายบาย หนูได้หมีหนึ่งตัวด้วยได้หมีหนึ่งตัวด้วย
ใช่บอก
ไปเอาของมาเร็ว
ไปเอาของ เพื่อเราอธิบายการใช้งาน มาเร็ว นี่ไง เดี๋ยวไปดูรถกัน
แต่ก็คุณมาเป็นเอา โอเคค่ะรอก่อนรอก่อน
มันมีใครก่อน
คุณพ่ออ๋อคุณก็จะพี่อ๋อ ฝากไปให้คุณพ่อหนูเอา
เก็บตังค์ให้
บ้านอยู่บ้านตามเกดีสองที่บ้านเรื่องไปนิดเดียว ศิลปินนะดูมาเป็นเอาเดี๋ยวผมต้องรอก่อนนะเดี๋ยวรอเสร็จแล้วก่อน
เดี๋ยวขยับให้เห็นป้ายแดงนิดนึงนะครับโอเคครับ
เอามันอยู่ขายให้
เดี๋ยวเราก็จะขี่รถกลับบ้านนะครับผมไปให้คุณพ่อแบบจะเอจะเอ
รถไม่ได้สตาร์ท
มาเลยครับมาเลย
ส่งสตาร์ทให้เขาก่อน
งานนี้แล้วงานนี้แล้ว
เอาเลยค่ะเอาเลย ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้พี่จ๋อไม่สวยเลยไม่กล้าเข้ากล้อง ยิ้มสวยนะลูกยิ้มสวยหน่อยขอบคุณค่ะ
หอดบ้านแล้วครับหอดบ้านแล้วครับ พี่น้อง คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ คุณพ่ออยู่บ้านพอดีครับ ใครล่ะ
รถปู่ไม่ใช่เหรอ
รถใครครับเนี่ย
ต้องปิดต้องปิด
มันจะเป็นของน้ำตาลแล้ว
มาส่งรถให้ครอบครัววารุณ
อุ้ยพอดีนามสกุลวารุณพอดี
วันนี้เรามาส่งรถให้ครอบครัววารุณ ไม่นายบุญรอดวารุณอยู่ไหนอ่ะ นายบุญรอดวารุณมาส่งรถให้นายบุญรอดวารุณ
น้อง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  สีมาให้มันแข็งกันเลยนะ พอเลย
เอารถประจำบ้านรุ่น
โอ้ยนะขอบคุณขอบคุณโอ้ย
ใช้เกือบเกือบไปใช้ก็มาใช้
มันมันก็นี่แหละไม่รู้
ไม่ตื่นเต้น
ซื้อมาทำไม
เอาไปใช้เกือบมาก่อนซื้อมาทำไมซื้อมาทำไม ซื้อมาไว้ประจำบ้านนี่ละ โอ้ยขี่ไปใช้กับว่าได้
บ้าบอกมันนั่นมันปลอดภั ตอนนั้นเราไม่มีอุบัติเหตุไม่มีวันเกิดขึ้น
บ้า
เออไม่มีเกิดอุบัติเหตุร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
รถคันนั้นเนี่ยไม่มีวันเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้สี่สิบ แล้วมันปลอดภัยนะ
เออ
ตั้งแต่ได้มา
ไม่เดี๋ยวคันนี้จะให้น้ำตาลไปขี่เลยน้ำตาลจะขอไปขี่
เหรอ
เออมันคูแล้ว
รถรถคันนั้นน่ะเป็นปีก็ไม่เคยมีเฉี่ยวมีชนไม่มีอุบัติเหตุ
เพราะว่าอะไร
มันขี่ได้ปลอดภัยไง
เพราะว่าขี่เท่าไหร่
ปลอดภัย
ขี่ได้กี่ขี่ได้เร็วเท่าไหร่
สี่สิบ
รถกระหน่ำมันเถ่าแห้งไปหน่อยขี่ได้สี่สิบก็ได้ป่ะ
แต่ว่ามันก็ดีนะปลอดภัย
มันดีอยู่แต่ว่ามันก็เหมาะสมเวลาได้ควรที่จะบ้านเราควรที่จะได้รถคันใหม่แล้วก็เป็นรถประจำบ้านซึ่งเวลา
นะ เออก็ดีดีมาก
เดินทางไกลเวลาไปนั่นไปนี่หาหมอที่มันฉุกเฉินมันนอนใส่จริงๆอ่ะรถที่มันต้องพร้อมใช้งานมันคือเป็นรถแบบนี้ไปคุณพ่ออ่ะไปดูรถก่อนมา
อืม โอ้โหตายแล้วกูงานนี้
ทะเบียนอะไรอ่ะ
เก้าแปด
โอ้ยศูนย์ควัน
ศูนย์แปด เก้าแปด เลขมงคล
รถคันนั้นมันปลอดภัยอยู่นะขับได้สี่สิบ
เอาจริงๆแล้วกันนั้นปลอดภัยบอกไว้ก่อน
จะมาบอดไงตีวันนี้
อืม
อ่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยคุณพ่อ
โอ้ตายแล้ว ตายโอ้ยนอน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 ้
อืม เอ ย
เออมามา
เลิศ
โอ้ย
บีบแต่เอาบีบแต่บายพายนั่นเดี๋ยวว่าอยู่หันนะ
เฮงเฮงเฮง
เอ
โอ้ย
อ
รวยรวยรวย
โชคโชคโชค อ้าถูกให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
รถรถขนเงินขนทอง
รถขนเงินขนทอง
ขนสิ่งดีๆเข้าบ้านนะครับ
ขนแต่ความดีเข้าบ้านนั่นแหละ ใครที่มีความดีก็ให้กลับคืนมานั่นแหละ
โอ๊ย
กลับขึ้นมาเลย
เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยวความดีอยู่นี่เดี๋ยวยืนอยู่นี่เดี๋ยวความดี
ใช่ทุกอย่างก็ดีหมดนั่นแหละ
อ่า
ดีทุกคนอ่ะในใจนั่นน่ะ
ดีทุกคน ดีทุกคนนะ
ทุกคนดีหมดละ
อันนี้ดอกไม้กับรถใหม่
ขอบคุณมากๆโอ้เนาะอยากให้ชีวิตมีความสุขอยากให้ทุกคนมีความสุข
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง
อยู่ซื่อๆ
ฮารี
จริงๆอยากให้
ฮารีคุณปูไหนฮารีคุณปูไหนกว่าคุณปูไหนค่
ฮา
อยากให้
ะ
เลปูชูมือถือด้วย
อยากให้ทุกคนมีความสุข
อืม
นะไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ขอนั่งด้วยได้ไหมคะพอดีว่า
ไม่เลยเข้าไป เป็นไงคุณพ่อ
มันก็โอเคอ่ะ
เอ่อเทสรถใหม่
อืม
รถประจำบ้านเอาไว้พาคุณย่าไปนั่นนี่นู่นเวลาไปรับไปส่งกันจะได้ครับยังสบายใจ
อืม เออมันก็ปลอดภัยอย่างเงี้ยขับง่าย
เป็นยังไงเหยียบดีกว่ากันเป็นรู้ความรู้สึกไงการเหยียบ
มันก็รถคันนั้นก็สิบกว่าปีแล้วล่ะ
<laughs>
มันก็อย่างว่าสิบกว่าปีกับเพิ่งออกมาเนี่ย
เอออันนี้รุ่นใหม่ป้ายแดงของโตโยต้าเลยนะนี่
อืม
ของแอค แอคทีฟตัวตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ย ยาริส ข้างหลังก็กว้างขวางมากแล้วก็กระเป๋าเดินทางเวลาไปรับลูกชายที่สนามบินก็
รุ่น
กว้างไหมข้างหลังไหมใส่กระเป๋าบักไงเลยไหม
อืม
เลิศ
อืม
อืม
เลิศเวอร์
เอ้ย
ฝั่งนู้นไปเลี้ยวฝั่งนู้น
อืมอืมอืม มันไม่เหมือนกันนะ
อืม
รถยุโรปไม่ยุโรปนะ